โอเคครับก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอูเมอร์เกมมิ่งเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปสุ่มเจอพี่กายแสนดีนะครับแล้วก็พี่โก้ K2J นะครับผมแล้วก็ Impact นะครับซึ่งเป็น clan PS ทั้งหมดเลยคือทำไมผมรู้นะครับคือพอดีอ่ะพวกผมไปดูในหน้าล็อบบี้นะแล้วมันมีคนที่แต่งตัวคล้ายๆพี่กายแสนดีนะครับผมและคือผมเลยแบบว่าแล้วน้องนัดเขาก็เลยแบบว่าไปเปิดดูในช่อง stream นะครับบังเอิญว่าเจอจริงๆครับผมโอ้โหคือตกใจเลยนะผมว่าจะสุ่มเล่นๆนะครับว่าอยู่นะครับใครมาแต่งตัวคล้ายพี่กายแสนดีนะครับผมโอ้โหเจอจริงๆครับเจอพี่กายแสนดีนะแล้วก็พี่โก้ K2J นะครับผมแล้วก็ Impact Can PS นะครับผมอีกคนนึงไม่รู้นะครับผมแต่ก็น่าจะ Can PS เหมือนกันหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ เราก็จะลงที่เก่าที่เดิมครับลงสีครับผมที่ประจำเลย ชุดเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะชุดนี้นะชุดโปรนี่ครับใส่ประจำนะ โอเค ไม่ได้ปืนเลยนะครับผมเดี๋ยวหาปืนก่อนละกันนะ เฮ้ยไม่มีปืนเลยเฮ้ยมีคาโอ้แต่คาไม่มีของแต่งเฮ้ยใครเนี่ยเล็งหัวอุ้ยแต่ไปโดนตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยเจ็บนะ โอ้โหโดนปืนอาร์คยิงเข้าไปครับผม ผมล้มแล้วว่ะโอ้โหล้มสองอ่ะทีมผมชิบหายแล้ว โอ้โหเหลือคนเดียวครับผมเหลือน้องโอเวอร์นอตนะน้องนัทนั่นเองนะครับผม เฮ้ยนี่ไงตีพี่กายแสนดีนะครับผมโอ้ตีพี่กายแสนดีตายไปหนึ่งนะครับ CGG ดารุมานะผมจำได้แล้วครับผมสุ่มเจอ คนชื่ออะไรวะเขาอายุเท่าผมนะ อะไรวะบอสบอส CGG ดารุมาครับผมผมจำได้แล้วนะ clan พี่กายก็แตกไปหนึ่งครับนั่นก็คือ CGG ดารุมานั่นเองนะครับผมคนนี้ก็ Grandmaster เหมือนกันนะ โอ้โหเจอแต่คนแบบโหดๆเทพๆเลยนะครับเกมนี้ อันนี้เนี่ยผมให้น้องนัดแบบวิ่งไปบูเลยนะครับผมดูซิว่าน้องนัดจะยิงได้หรือเปล่านะ ช็อตนี้น้องนัดเขาจะโชว์ god หรือเปล่านะครับด้านล่างมีเป็นตี้พี่กายแสนดีทั้งหมดเลยนะครับผม ช็อตนี้เนี่ยเอาตามตรงเราถอยก็ได้นะครับผม ถอยก็ได้นะแต่คือ คนในตี้ผมแล้วก็น้องนัดก็แบบว่าอยากจะยิงนะครับผมก็ต้องจัดให้หน่อยแล้วกัน ผมก็อยากจะเห็นน้องนัดยิง clan PS นะครับผมว่าจะยิงได้หรือเปล่านะ อันนี้ช่องน้องผมเนี่ยเองนะครับ Overnot นะครับก็ฝากไปติดตามด้วยนะทำเกี่ยวกับไฮไลท์นะครับเพื่อนๆนะครับ เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะอุ้ยเข้าหัวแต่ไม่ตาย เจอใครเนี่ยไงครับพี่โก้ K2J นะ เลือดเหลือแค่นิดเดียวนะโอ้โหเกือบน็อกดาวน์ K2J ได้แล้วครับผมน้องนัดนะ สุดยอดจริงๆนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่พี่กายแสนดีนะครับแล้วก็พี่โก้นะครับบวกนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับคนดูทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆนะครับหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผมที่เข้ามาดูนะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ด่าหรือชมหรือรักอะไรก็ตามนะกดติดตามกดไลค์ ผมก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะครับผมก็รักคนดูนะครับก็อยู่ด้วยกันนานๆนะครับอย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะผมก็จะพยายามหาคลิปคอนเทนต์ดีๆมาลงให้นะครับผมช่วงนี้ก็กำลังจะคิดคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับเช่นเปิดวาร์ปสาวในโซนฟรีสไตล์อะไรแบบนี้นะครับผมก็รอดูเรื่อยๆครับผมมีคลิปมาเรื่อยๆแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่พี่กายแสนดีบวกแล้วกันนะครับผมพวกตี้พี่กายนั่นเองนะครับผมโอเคครับไปเลยครับ ตอนนี้พี่กายแสนดีก็อยู่ที่เขตปีมานะครับผม แล้วก็พี่ Impact นะครับผม แล้วก็พี่โก้นะ โอเคมาดูพี่ Impact เขาจะยิงคนหรือเปล่านะครับผมพี่โก้เหมือนจะหลุดนะครับผมเดินค้างๆเดินค้างๆแบบนี้นะครับเหมือนจะหลุดนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปดูพี่ Impact แล้วกันนะครับเอ๊ะเหมือนจะยิงคนนะครับ เย้ยิงหัวด้วยว่ะ M14 นะครับ เล่น M14 กระโดดยิงเลยนะเหมือนจะมี2ตัวนะครับหรือว่าครบตี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เหมือนจะมีแค่2ตัวครับผมโอ้โหเอาเรื่องจัดเลยนะ แตกไปที่เรียบร้อยครับผมเช็คคนก่อนนะครับผม น่าจะไม่มีคนแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้พวกพี่ๆแกก็เดินแยกกันที่จะหาไล่คิวแล้วนะครับผมคือเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ไม่ตึงสำหรับพวกพี่เขานะก็เลยแบบเดินหาไล่คิวเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะพี่กายเนี่ยเล่นในคอมประมาณจะ1เดือนแล้วนะแต่โคตรโหดเลยนะอันนี้ผมยอมรับเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพี่โก้แล้วกันครับผมพี่โก้ก็น่าจะอยู่ในหอนาฬิกานะ ต้องดูซิว่าจะเจอคนหรือเปล่านะ โอเคครับผม พี่โก้เหมือนจะได้ยินเสียงคนนะครับผมอยู่ตรงไหนเนาะเดินไปแล้วฮะเดินไปแล้วฮะ พี่โก้เล่นเป็นสกากับลูกซองยาวนะครับผม เป็นคนที่ค่อนข้างจะเล่น one shot ค่อนข้างเก่งเลยนะคนนี้นะ เอาตรงๆทุกคนก็เล่นเก่งแหละแบบว่าในตี้อะไรวะ ในตี้แคน PS นะครับผม เก่งทุกคนนะครับผมและเจอด้านหน้าครับผมสะบัดมาแบบนี้ไม่โดนหัวฮะ ไม่โดนฮะแล้วบล็อกไอวอลมาโอ้โหแล้วเข้าหัวเม็ดสุดท้ายครับพอดีเลยนะเกือบไม่โดนหัวแล้วนะครับผม น่าจะเป็นเฮ้ยโดนหัวอีกนะฮะเดินเข้ามาตรงแบบนั้น อีกตัวหนึ่งฮะยังไง น่าจะโอ้เจ็บหนักนะหมวกหายเลยนะฮะน่าจะเจอตี้ตึงด้วยนะ ต้องรีบซ้ำแล้วครับผม น่าจะเจอเป็นตี้ตึงนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นตี้อะไรนะตอนนี้ตึงจัดๆเลยฮะ ตึงจัดๆเลยนะ เรียบร้อยครับผมล่วงไปดาวไปหนึ่งนะ น่าจะเหลือ2ตัวครับ2ตัวด้านล่างและยิงด้านบนไปฮะ บล็อกไอวอลมานะ พี่โก้จะเดินเกมยังไงต่อฮะต้องดูอีกทีเลือกจะลงล่างฮะและด้านล่างมีตัวครับและสะบัดเข้าหัวไปฮะและเลือกชาร์จเลยหรือเปล่าเลือกชาร์จเลยนะฮะผมตั้งไอวอลบล็อกมา เอายังไงยังไงช็อตนี้อ้าวคนนั้นก็ตั้ง ice wall ปึ๊บเรียบร้อยฮะผม down ไป1นะเหลือตัวสุดท้ายครับผมช็อตนี้จะเป็นช็อต1เก็บ4หรือเปล่า1เก็บ4หรือเปล่าเลือดเหลือแค่20เรียบร้อยครับผมโอ้โหเก็บตีเอสไปเฮ้ย ตีเอสจริงหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับผมแต่ เมื่อกี้คือช็อต 20% นะแต่กล้าเล่นจัดๆเลยนะครับผม คนที่เล่น one shot เก่งเนี่ยเขาจะกล้าเล่นเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมจะไปทำบ้างนี่ครับผมบางทีทำได้นะ โหดจริงๆครับผม1 vs 4นะช็อตเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราตัดภาพมาที่ฝั่งของพี่กายนะครับผมแล้วก็พี่ Impact เขานะตอนนี้พี่แกก็สังหารไปโคตรเยอะเลยนะ ผมดูรายชื่อนะครับผมยังไม่ได้ตัดวิดีโอมานะ โห7 kill ว่ะพี่โก้นะครับฆ่าไป7 kill พี่กาย4 kill นะครับผม โอเค พี่ Impact ก็ฆ่าไป7 kill นะครับผมโอ้โหแต่ละคนฆ่าเยอะจริงๆครับผม สุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมว่าถ้าเราแบบเล่นพิวๆได้เนี่ยน่าจะโหดนะครับ แบบว่ากระโดดยิงอะไรแบบนี้นะเหมือนพี่โก้นะครับผมสะบัดโคตรดีเลยครับสะบัดลูกซองเข้าหัวเข้าหัวเอานะ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ มาฮะจังหวะนี้ตัดภาพมาที่พี่กายแล้วกันฮะ เหมือนจะมีคนนะฮะพี่กายรู้สึกจะเดินเกมแล้วนะครับคนค่อนข้างจะเหลือเยอะอยู่นะ15คนนะครับผม และเดินเข้าโดนฮะมีคนหรือเปล่าโอ้โหครบตี้แล้วฮะพี่กายทำไงฮะ พี่กายก็เลือกเป็นสกาเหมือนกันนะครับผมแต่ปืนชาร์จเนี่ยจะเป็นซองควงนะครับ บางคนก็สงสัยว่าทำไมพี่เวลาเล่น skin ปืนไม่ขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมปรับราบลื่นนะครับมันไม่ขึ้นนะ มาครับมาดูพี่กายครับโอ้ยเข้าหัวไป2เม็ด ยังไงเนี่ยเฮ้ยไปล็อกตัวอื่น เข้าหัวไป2ตัวเรียบร้อย down ไป2ฮะ เฮ้ย down ไป3เหลือตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายอยู่ไหน แตกหรือเปล่า เฮ้ย เย็ดเข้ เฮ้ยช็อตนี้เก็บไป4ตัว สกาบอกเดียว โคตรเอาครับพี่กายนะครับผู้เล่นในคอมที่เล่นแค่ไม่กี่เดือนนะครับผมไม่ใช่ดิเกือบจะเดือนนะครับผม เฮ้ย เอาเรื่องจัดนะครับสุดยอดจริงๆครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาตอบข้อสงสัยก่อนเลยแล้วกันว่าทำไมเวลาสุ่มเจอคนแบบ ดังๆหรือคนโหดๆนะครับทำไม skin ปืนไม่ขึ้นนะ ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะบาง skin ปืนมันก็ขึ้นนะครับบาง skin ปืนมันก็ไม่ขึ้นนะผมปรับเป็นราบลื่นนะครับผม ก็งงเหมือนกันนะครับมันเป็นอะไรนะถ้าใครมีวิธีแก้ก็บอกด้วยนะครับผม โอเคนะ เหมือนจะมาเก็บ airdrop นะครับต้องมาดูการเดินเกมนะครับตอนนี้เหลือเป็น 11 คนนะเพื่อนๆนะ ดูซิว่าพี่กายจะสามารถคว้าเกมที่1ได้เปล่านะ คือเอาตรงๆอ่ะตี้ที่ตึงๆนะครับก็ตายไปหลายตี้แล้วนะที่ผมดูมาเมื่อกี้นะ คือตี้ตึงๆนี่ตายไปหลายตี้นะครับตี้ของแคนจานนะครับเมื่อกี้นะที่ตายไปนะตี้นี้ผมจำได้นะผมเคยสุ่มเจอนะแรงคือสูงเลยนะ 4,600 นะครับแต่เขาไปตายให้กับตี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตี้ออฟอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม เหมือนจะมีตัวบนบ้านนะครับผมพี่กายเห็นแล้วนะ เหมือนจะมีแค่ตัวเดียวหรือเปล่านะ น่าจะตัวเดียวครับผม เหมือนจะมีตัวตรงรั้วด้วยฮะยังไง สะบัดไอวอลมาบล็อกตัวบนบ้านครับผมแต่มีตัวมารั้วขาวครับโอ้โหแล้วไปโดนระเบิดจากไหนวะนั่น และยังไงฮะ พี่กายจะเลือกเล่นยังไง ถ้าเล่นแบบนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงนะฮะอ้าวและคนในตีดาวไปหนึ่งฮะ พี่กายไม่เอาตรงรั้วนะครับน่าจะขึ้นไปแบบเล่นบนบ้านให้มันจบๆไปเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมอุ้ยแล้วโดนบนบ้านฮะบนบ้านมี2ตัวนะต้องรีบลงมาเลยครับผม น่าจะโอ้โหเจอตี้ตึงด้วยนะ น่าจะเป็นตี้แบบ ไม่ใช่ตี้ตึงนี่คือ โดนลุมมากกว่านะครับผม แต่คือแบบก็น่าจะตึงๆเท่ากันเลยนะตี้ไอ้ตรงรั้วนะครับ บล็อกไอวอลโคตรเร็วนะครับผมเฮ้ยแล้วเข้าหัวไป1เม็ดไม่ดาวครับผม โอ้โหน่าจะเป็นหมวก3นะอ้าวและด้านหลังยิงมาฮะต้องรีบบล็อกไอวอลแล้วฮะ โอ้โหรีบบล็อกไอวอลอย่างไวครับผม สุดยอดจริงๆฮะกระโดดดูตำแหน่งศัตรูฮะ โอเคตอนนี้ต้องขึ้นไปชาร์จบนบ้านให้เสร็จนะเพราะว่ายังเก็บซักตี้ไม่ได้เลยนะครับ หรือเก็บตี้บนบ้านไปแล้วนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ๋อยังไม่เก็บนะครับยังไม่เก็บตี้บนบ้านนะ ตอนนี้ตี้พี่กายนะครับแล้วก็พี่โก้หรือพี่อิมแพคนะครับยังเคลียร์ตี้ด้านบนไม่ได้นะครับต้องรีบขึ้นพากันเข้ามาเคลียร์ครับผมมี2ตัวเองและพี่โก้ครับช็อตนี้ยังไง โอ้โหเกือบตายครับผม เขามาเขาใส่อะไรวะเนี่ยเขาใส่หลวงปู่เข็มหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ แต่ละช็อตนี้คือเลือดเหลือน้อยมากนะและช็อตนี้เหลือแค่3เปอร์ครับช็อตที่น้องผมยิงก็เหลือ2นะ <laughs> ห้อยหลวงปู่เข็มบอกว่า ตอนนี้เหลือ7คนแล้วฮะที่1อยู่ไม่ไกลนะครับผมอยู่แค่เอื้อมมือแค่นั้นเองนะ และตี้สุดท้ายน่าจะเป็นตี้ที่ค่อนข้างจะตึงมากๆเลย DK นะครับตี้ DK นะ คิวรัวๆเหมือนกันเลยนะครับผม เหลือเป็น3-3ฮะและ Impact ฮะและพี่ Impact นะเล่น step ตั้ง ice wall เล่นเลยครับผมเนี่ยฮะ เมื่อเจอคนตึงๆแบบกันฝีมือเวลาใน rank ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ก็ชนะอยู่ดีนะครับผม โอ้สุดยอดจริงๆฮะสำหรับตี้ clan ของ PS นะครับของพี่ปื้ม RUOK นะครับแล้วก็พี่กายนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแรงผมก็ตกเช่นเคยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบาย